Toyota Fortuner ราคาเริ่มต้น 769,000 บาทนะคะ มีปีใหม่สุดถึงปี 2021 ดูรถไปกับแฟนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยู่ที่รถมือสอง ทีอาร์คาร์กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พามาดูรถ7ที่นั่งนะคะ ที่สวยมากๆนะคะ แล้วก็สมรรถนะดีมากเช่นกันนะคะ เพราะว่า Toyota Fortuner เนี่ยคือขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะกับรถ7ที่นั่งนะคะ มาดูที่คันแรกเลย คือของเราตอนนี้มีให้เลือกหลายสีหลายแบบหลายคันมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเงินสีดำสีขาวนะคะ มีให้เลือกหลายคันมากๆเลย มาที่คันแรกเลยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าราคาเริ่มต้น 769,000 บาทนะคะ ก็คันนี้แหละ คันนี้นะคะราคา 769,000 บาทนะคะ ได้เป็นปี 2018 นะคะ ดีไซน์ด้านหน้าสวยมากเป็นคันสีเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟของเขานะคะ หรือว่าไฟตัดหมอกเนี่ย คือสีเดิมๆบางๆทั้งคันเลยนะ สวยมากๆนะคะ คันนี้ไฟส่องสว่างดีมากๆนะคะ แล้วก็ยางนะคะได้เป็นยาง Bridgestone นะคะ เนี่ยยางขอบ 18 นะคะ ใช้งานกันได้ยาวๆเลยดอกยางยังแน่น ๆนะคะ แล้วก็มือจับของเขานะคะ จะได้เป็นโครเมียมนะคะ smart keyless มีมาให้นะ ข้างในภายนี้นะคะ จะได้เป็นภายในสีน้ำตาลนะคะ ก็จะมีครบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะหน้าจอ touch screen นะคะ สภาพเบาะทุกอย่างคือทำออกมาได้สวยมากๆนะ บอกเลยว่าคันนี้คือตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถ7ที่นั่งนะคะ หรือรถ Fortuner ของเรานั่นเองนะ ด้านหลังเนี่ยนั่งกว้างนั่งสบายนะคะ สภาพเบาะคือใหม่มากๆเลยนะคะ พื้นที่ในการใส่ของในการนั่งนะคะทำออกมาได้ดีมากๆเลย ดีไซน์ด้านหลังของเขานะคะสปอยเลอร์หลังนะคะกล้องมองหลังอะไรเงี้ยคือครบถ้วนเลยนะคะ ดีไซน์สวยมากๆนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 769,000 บาทนะคะ ได้เป็นปี 2018 ค่ะ มาดูที่คันต่อไปดีกว่าคันนี้นะคะ เป็นโฉมหน้าใหม่นะคะโฉมล่าสุดเลยนะ ของเรามีครบทุกโฉมนะคะ คุณลูกค้าเผื่อใครกำลังมองหาเนาะอย่างความจริงอะโฉมใหม่ก็มีหลายคันนะคะ แต่วันนี้จอดมาให้ดูนะคะ เล็กๆน้อยๆเป็นกิมมิกเนาะด้านหน้านะคะเซ็นเซอร์มีมาให้นะคะ2ตำแหน่งนะ ด้านซ้ายด้านขวานะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้หมดเลยนะคะคันนี้ได้เป็นปี 2021 นะคะ ได้เป็นโฉมหน้าใหม่ราคาอยู่ที่ 859,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในว่าภายในเขาจะแตกต่างกันยังไงนะคะ smart keyless มีมาให้นะคะ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้า 2 คู่นะคะ มีมาให้แล้วก็ภายในเนี่ยคือเรียกได้ว่าสะอาดสวยใหม่นะคะ แล้วก็ cool box หน้าจอ touch screen ตรงกลางนะคะ มีให้หมดเลยนะคะพวงมาลัยก็multifunction นะ พื้นที่แถว 2 นะคะ พื้นที่กว้างนั่งสบายนะคะ ความจริงอะดีไซน์ของเขาจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าอยากให้คุณลูกค้ามาเลือกมาลองดูนะคะเบาะของเราอะทุกคันคือสวยอยู่แล้วอยู่ที่ความชอบคุณลูกค้านะคะ ว่าชอบเป็นโฉมไหนแบบไหนนะคะ เพราะว่าของเขาดีไซน์สวยอยู่แล้วนะคะ ที่แตกต่างกันก็จะมีไฟด้านท้ายนะคะ ไฟด้านท้ายก็จะมีความแบบออกแบบแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะอย่างที่บอกไปว่าอยู่ที่ความชอบของคุณลูกค้านะคะ คันนี้นะคะได้เป็นปี 2021 นะคะ รุ่น V นะคะ ราคาอยู่ที่ 859,000 บาทค่ะ มาที่คันต่อไปดีกว่า คันนี้ได้เป็นสีขาวนะคะโฉมหน้าใหม่เหมือนกันนะ ดีไซน์ด้านหน้าสวยนะคะนี่ ไม่ว่าจะเป็นไฟนะคะ ดีไซน์อะไรเนี่ยคือทำออกแบบมาได้ดีนะคะ เซ็นเซอร์ 2 จุดด้านหน้ามีมาให้นะคะ ไฟตัดหมอกนี่คือครบถ้วนเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในแบบโฉบๆเนาะเพราะว่าความจริงอย่างที่บอกไปว่าภายในเขาเหมือนกันทุกอย่างนะคะ แต่ว่าแค่แตกต่างว่าแต่ละคันอาจจะรู้ว่ามีการใช้งานมากน้อยขนาดไหนนะคะแต่ส่วนมากก็คือคัดมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะแอร์เขาก็ได้เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็คุมโทนข้างในอาจจะเป็นสีแบบตัดลายไม้มาให้กับคุณลูกค้าเนาะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็คือแอร์นะคะ มีครบทุกตำแหน่งนะคะแอร์ปรับจากด้านบนได้เลยนะคะ แล้วก็ที่ชาร์จไฟบ้านนะคะ คือครบถ้วนเลยนะ คันนี้นะคะ ก็ได้เป็นปี 2021 นะคะ ราคาอยู่ที่ 799,000 บาทนะคะ ด้านหลังของเขานี่ก็คือจะมีแอบเขาเรียกว่ากันรอยเนาะ มีกันรอยมาให้กับคุณลูกค้าเล็กน้อยนะคะ เผื่อบางทีกลัวจะแบบว่าทำอะไรแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร บางทีหยิบของเนาะเราอาจจะกระแทกนะคะ ก็มีไว้ก็อุ่นใจนะคะ มาที่คันต่อไปนะคะ คันต่อไปเป็นสีเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถทุกคันนะคือผ่านการตรวจสภาพมาเรียบร้อยแล้วนะคะเผื่อใครกำลังมองหารถมือสองนะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 799,000 บาทนะคะ เป็นขับ 4 ด้วยนะ บอกเลยว่ามีให้เลือกเยอะขับ 4 ขับ 2 นะคะ คือครบถ้วนเลยนะคะเผื่อบางคนอยากได้ขับเคลื่อน4ล้อเนาะคันนี้ก็คือตอบโจทย์มาก คันนี้ภายในเป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ภายในสวยๆสะอาดตาแบบนี้นะคะโหมดการขับขี่นะคะ Eco Mode Power Mode นะคะ มีให้ครบถ้วนเลยนะพวงมาลัยเขาก็สามารถขยับปรับตำแหน่งได้ด้วยนะคะ ด้านหลังเนี่ยกว้างๆนั่งสบายนะคะ ความจริงอย่างที่บอกเนาะไม่ว่าจะโฉมก่อนโฉมปัจจุบันเนี่ยคือเขาทำแบบว่าดีไซน์ด้านในเหมือนกันนะคะ แตกต่างกันแค่สีเบาะเองนะ ซึ่งเบาะของเขาว่าสภาพสวยใหม่อยู่แล้วนะคะ ดีไซน์เนี่ยคือเท่มากๆเลย แล้วก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะคะ เซ็นเซอร์2ตำแหน่งมีมาให้นะคะ อย่างที่บอกรถมือสองแต่ละคันไม่เหมือนกันจริงๆนะคะ บางทีแต่งอันนี้มานิดนึง อันนี้แต่งมานิดนึงนะคะ อยู่ที่แต่ละคันเลยนะคะ ต้องเข้ามาดูเองว่าชอบเป็นคันไหนนะคะ คันต่อไปนะคะได้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะทำออกมาสวยเช่นกันค่ะ คือแต่ละสีเขาจะมีความแตกต่างกันเนาะ เพราะว่าแต่ละสีเขาก็จะให้ความแบบว่าแตกต่างกัน อย่างสีดำก็จะดูเท่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นสีเงินงั้นทำความสะอาดง่ายคลาสสิกคลาสสิกนะคะ สีขาวก็ดูเรียบหรูขึ้นเนาะ เนี่ยภายในสวยๆ คือบอกแล้วว่าสวยทุกคันค่ะ คันนี้พลาสติกยังไม่แกะเลยสองด้านยังไม่แกะเลยนะคะ ใช้งานน้อยมากเนี่ยสภาพอย่างที่บอกเลยหัวกงหัวเกียร์ใหม่นะคะพวงมาลัยคือไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ใช้งานกันได้ยาวๆเลยคุณลูกค้า สวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่ ด้านหลังกว้างๆแบบนี้นะคะ ที่คงที่แขวนนะคะ มีมาให้กับคุณลูกค้าหมดเลยนะคะเผื่อใครจะใช้งานนะคะ ถือว่าทำออกแบบมาได้ดีมากๆนะคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 799,000 บาทนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ สวยสวยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Toyota Fortuner ของเรานะคะ อย่างที่เห็นเลยว่ามีให้เลือกหลายคันนะคะ ของเราจะมีสต็อกอยู่ประมาณ 40 กว่าคันนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 769,000 บาทนะคะ ได้เป็นปีใหม่ๆเนาะปีตั้งแต่ 18 ถึงปี 21 นะคะ มีให้เลือกหลายคันเลย ถ้าใครอยากจะได้ก็ต้องรีบทักเข้ามาเลยนะคะ ของเรานะคะรถมือสองทีอาร์คาร์มีด้วยกัน 2 สาขาค่ะ สาขาแรกนะคะอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะ ซอย 73 ค่ะ จะเป็นรถกระบะซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็สาขาที่ 2 นะคะ อยู่ซอย 46 48 ค่ะ เปิดทุกวันทำการตั้งแต่8โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งเลยค่ะ ใครอยากจะดูรถอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ